โอ้สวัสดีสวัสดีครับเอาหัวไข่คือหยอง <laughs> สวัสดีพี่น้องป้องไปสุกูสุคนนะครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมนะครับตอนนี้ก็ กำลังจะเดินทางไปส่งหมูแดดเดียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครั้งต่อไปหน่อยนะครับ ไปส่งหมูแดดเดียวยุคเคอรี่ครับผมเป็นตาฮักปันนี่ให้เคอรี่ไปส่งเด้อบ่ หมูแดดเดียวนะครับกำลังจะจัด กำลังจะออกไปส่งนะครับก่อนที่จะไปกกอกนะครับต้องขอบพระคุณทุกออเดอร์นะครับที่สั่งหมูแดดเดียวมาวันนี้นะครับ ก็มีหลายออเดอร์อยู่นะครับวันนี้แต่ว่าเราก็ปิดรับออเดอร์ในรอบนี้แล้วนะครับผมขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่อุดหนุนหมูแดดเดียวบูมนะครับพอได้เงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับพร้อมแล้วเราก็จะ ขึ้นรถไปกันเลยครับผม นี่เราก็จะกำลังจะอวยรถพี่น้อง รอบนี้ไม่เอาน้องโอซาไปด้วยนะครับ
เพราะว่าไม่ได้ทำอะไร
เพราะว่าเอาน้องโอซาไปแล้วแบบว่า
อยู่แต่กับลูก
อยู่แต่กับลูกน่ะแล้วเป็นแบบนี้ <laughs> เออคิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไลฟ์สดก็ทำเป็นคลิปก่อนนะครับวันนี้มีหมูแดดเดียวส่งทุก ทุกภาคเลยวันนี้นะครับเหนือใต้ออกตกพี่น้องครับต้องขอบพระคุณมากๆเลยเด้อครับผม แล้วเราก็จะรีบกลับไป ถึงเคอรี่แล้วนะครับเราก็จะเอาของไปส่งก่อนนะครับพี่น้องครับผม <laughs> มาถึงเคอรี่แล้ว ครับ แล้วขนของกันพี่น้อง เอครับมาส่งของที่เคอรี่แล้วนะครับมาถึงเคอรี่แล้วนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราจะมาลุ้นกันว่าค่าส่งเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับผม <laughs> เสร็จแล้วเราก็จะไปตัดผมนะครับผม ครับ หมดเลยนะครับเอาลืมบัตรประชาชนเดี๋ยวไปเอามาให้แป๊บนึงครับ ลืมบัตรประชาชน <laughs> ลืมบัตรประชาชนแหมมาส่งเคอรี่แม่พี่น้องโอ้ยหงึดหลายว่ะ ลืมบัตรประชาชน แต่ก็ว่าอยู่ลืมอีหยัง ดีดิ <laughs> หนวดก็บ่ได้โกนอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับหงึดหลาย <laughs> ลืมบัตรประชาชน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าค่าส่งเราจะหมดเท่าไหร่นะครับ เที่ยวก่อนก็หมดเยอะเลยนะหมดพันกว่าบาทค่าส่งอันนี้บูไม่เคยส่งขนส่งอื่นนะครับเราเคยส่งแต่เคอรี่นะครับเพราะว่า เอ่อ มันไม่ค่อยจะมีปัญหานะแม่พี่น้องนะครับมันไม่มีปัญหาส่วนมากมันก็จะส่งถึงที่ถึงที่ตลอดมันไม่มีอะไรให้เราหนักใจเท่าไหร่ครับพี่น้องครับ บูมน้อยก็เลยตัดสินใจส่งเคอรี่นะครับ <laughs> เท่าไหร่นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท รอบนี้ก็ <laughs> สูงอยู่นะครับ
เออเออแค่นี้ล่ะ
ครับผมเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท เจ็ดแปดแปดร้อยมีแต่แบงค์เล็กไอ้มีแต่แบงค์ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม เจ็ดเก้าศูนย์วันนี้นะพี่น้องครับผม รอเงินทอนแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ไปแปดร้อยทอนมาสิบบาทครับพี่น้องครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท งวดนี้เจ็ดเก้าศูนย์นะพี่น้องเด้อนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อนะป๊อดสลิมเย่าเป็นหางวาวขึ้นแล้ว <laughs> งวดนี้ก็รอบนี้ก็ไม่ได้รับออเดอร์เยอะนะครับ เพราะว่าจะได้ไปอ่าที่กรุงเทพมหานครนะครับต้องขอบพระคุณทุกออเดอร์นะครับพี่น้องครับเสร็จแล้วเราก็จะไป ซื้อของเสร็จแล้วไปซื้อของที่อ่าห้างนะครับมาไว้ให้กับลูกเพราะว่าบูมน้อยจะไม่ได้อยู่ยาวก็จะไป ซื้อของมาไว้ให้ลูกเก็บไว้กินเป็นอาทิตย์นะพี่น้องซื้อไข่กอกไข่ไก่ซื้อเนื้อไก่นะครับผมอ้าว นี่อย่างคืออยู่จังสี่ละบาทเนี่ย โอ้ยเถ่าท่าลูก <laughs> โอเคครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับมาส่งของเรียบร้อยแล้วก็จะไปห้างไปซื้อของซื้อไข่กอกไข่ไก่ซื้อไก่ซื้อหมูซื้อหมาซื้อเป็ดโอ้หมาก็ได้ซื้อครับผม <laughs> ซื้อของแห้งซื้อมะหมองมะม่านะครับมาไว้ให้ลูกครับซื้อนมซื้อแพมเพิร์ดมาไว้ให้น้องโอซ่านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนขอบพระคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะครับผมสวัสดีครับ